สูงสุดก็เรียนเมืองนอกมาเยอะ ไปเรียนมาแล้วจับจุดได้ข้อเดียว ธุรกิจเนี้ย ยากที่สุดคืออะไรแค่ตอบถูก เคล็ดลับในตรงนี้จะจะก่อนจะลงจากเวทีก่อนจะลาเนี่ยต้องลงจากเวทีเนี่ย รู้ไหมธุรกิจที่ยากที่สุดคืออะไร ฮะ ธุรกิจเนี้ยที่เราทำเนี่ย ยากที่สุดคืออะไร ในการทำธุรกิจ ถ้าใครเข้าใจข้อนี้นะ เป็นเงินล้านในสองเดือนเลย ถ้าเข้าใจข้อนี้ข้อเดียวอีก อ่ะตบมือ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 นี่ในใต้สองล้านเนี่ย ธุรกิจนี้รู้ไหม ยากที่สุดคือการเปิดใจ ถ้าคุณไม่เปิดใจเขาจะมาเรียนไหมล่ะ ถ้าคุณเปิดใจใครไม่ได้นั่งในหัวใจคนไม่ได้คุณอย่าหวังคุณจะรวยธุรกิจนี้แค่จะเอาปูนวงหัวอะไรไงก็ไม่สำเร็จเพราะคุณเปิดใจคนไม่ได้ การที่คุณจะเปิดใจใครได้คุณต้องมีรักแรกพบ คุณต้องเป็นผู้ให้ คุณต้องเป็นคนเสียสละคุณต้องมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณต้องเป็นคนมีศีลในตัวครบแล้วเขาจะรักคุณ เมื่อเขารักคุณ ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะทำลายความรักได้ จริงไหมคะมีรักไม่ต้องกลัวสิ่งอื่นใด ความรักก็จะได้ซึ่งความกลัวนะคะ หัวเราะ หัวเราะเรื่องอะไรดอกเตอร์พูดถูกหรือพูดผิดนะ วันนี้นะคนเราจะทำได้วันนี้เราเป็นคนรักของราชบุรีไหมคนบางคนอยากทำธุรกิจแต่ที่ที่ผ่านมาเอาเปรียบคนทั้งชีวิต สลึงนึงก็ไม่กระเด็นกินปลาทูหัวเดียวดูจุ๊บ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  จะเปิดใจใครได้ใครก็ไม่อยากมา คนบางคนโอ้ยกูอยากไปกับมึงเด้เพราะกูมีความสุข เห็นไหมอย่างดรเนี่ยไปไปไปไหนนะไปจังหวัดไหนไปเชียงใหม่เชียงรายลำปางไปโคโรโคราชโอ้ยคนอยากมาเจอดรเพราะเขานั่งใกล้แล้วเขามีความสุข มีความสุขไหมคะ
มีค่ะ
มีไหมคะ
มีค่ะ
ก็มีความสุขไงระหว่างมีความสุขกับความทุกข์เรียกเมียแบบไหนคะเมียอย่างฉันมีความสุขกับเมียที่มีความทุกข์เนี่ย
เออ
จะให้ออกทุนไปว่าต้องเสียตัวไหม
อ้าว
ใครได้บอกว่าไอ้ดรออกตังค์ก่อนคนไหน แม้จะมายอมเสียตัวใช่ไหมเนี่ย ก็คือเราต้องให้ความสุขคนเนาะให้ความสุขคนให้โอกาสคนยิ่งบางคนยิ่งดีมีฐานะแล้วเป็นคนน่ารักไหมฮะยิ่งรวยจริงไหมพี่ แล้วรวยเนี่ยไม่ต้องเก่งนะธุรกิจนี้ไม่ต้องเก่งนะบอกให้นะ คุณไม่ต้องเก่งแต่คุณเข้าใจเพราะธุรกิจนี้ไม่วันแมนโชว์เพราะเป็นก๊อปปี้ คนป สี่ ทำไมเอาด็อกเตอร์มาได้เพราะด็อกเตอร์มันเก่งกว่าเรา ก็ลากมาเรียนไงลากมาลากมา วันนี้ถ้าคุณมีด็อกเตอร์เป็นสาขาคุณเนี่ยแล้วคุณจะเอาอยู่เหรอ คุณประสบการณ์ไม่ถึงแต่โค้ชเขาถึงด็อกเตอร์มาฟัง get ติดตัวคุณแล้ว เนี่ยไงนี่คือมันไม่ต้องเก่งไง ที่อื่นคุณจบโทฉันจบโทคุณจบเอกฉันจบเอก ที่นี่ขอให้คุณเข้าใจ
อืม
คนใบ้ก็ทำได้นะ
อืมเข้าเข้าใจ
คนตาบอดก็ทำได้ธุรกิจเนี้ยถ้าเข้าใจ แต่สิ่งที่ยากคือคนคุณมีคนรักไหมนั่นแหละ
อืม yes
ใครยิ่งมีคนรักเยอะบางคนรักโมคะ สวยโมคะ มีจิ๋มมีนมแบบโมคะมีไหมคะ บางคนมีจิ๋มมีนมโมคะมีความสวยอันโสภาแบบโมคะ มีความดีแบบโมคะ
เราไม่ ไม่มี
กูก็รู้จักเขาไปทั่วไป
รอเวลา
ตัดตัดตัดไปทั่วแต่ไม่เคยผันเป็นเงินเลย